สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบครับ มื้อนี้ครับมาเบิ่ง อาบน้ำงัวรอบดึกครับมื้อนี้ อาบน้ำงัวคือเก่าครับอิสราเอลฟาร์มงัวอิสราเอลเฮาครับผม ยามร้อนครับฤดูร้อนของอิสราเอลครับ ยามมื้อคืนก็ต้องอาบน้ำครับงัวครับ ต้อนเข้ามาแล้วก็เปิดน้ำใส่ครับสปริงเกอร์ใส่ นะครับ งัวประมาณ100กว่าตัวครับคอกหนึ่งครับผม อาบเสร็จครับคอกละชั่วโมงครับ อาบเสร็จปล่อยมันกลับคอกมันครับบัดนี้ ครับ ตอนนี้ก็ กำลังลังออกมาครับผม ออกมาออกมา ไปไป คลายร้อนให้งัวครับคลายร้อนให้งัว อาบน้ำงัวรอบดึกครับ แรงงานไทยเฮาครับผมการทำการทำงานในอิสราเอลเฮาครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม อันนี้เวลาประมาณ ตี 1กว่าครับจะเข้าตี 2แล้วครับ อาบน้ำงัวครับผมคลายร้อนครับ รอบดึกแล้วครับนี่ หลังจากรีดนมแล้วเที่ยงคืนครับ รีดนมแล้วก็ต้องอาบ ตอนงัวมาอาบน้ำอีกครับผม คลายร้อนให้มันครับ จากคอกนี้เบิดก็ต้องไปต้อนอีกคอกหนึ่งเข้ามาครับทีนี้ ครับน้ำเปิดแล้วครับ ก็สิเปิดน้ำประมาณนี้ครับงัวก็สิย่างออกครับทีนี้ อาบเช้าอาบเที่ยง อาบแลงครับอาบเที่ยงคืนอีกครับผม จะประมาณนี้ครับ น้ำนี่ใช้ระบบตั้งเวลาเลยครับเวลาตั้งเปิดปิดครับ ประมาณ5วิ ประมาณ นาทีหรือ2นาทีนี่แหละครับ ตัดแล้วครับ ตัดแล้วเราก็จะไปไล่งัวต่อครับผม คอกนี้ออกไปเบิดแล้วครับ เอาละครับ ไปไล่คอกใหม่เข้ามาครับพี่นี่ ไปกันครับไปไล่งัวครับ ครับมันก็จะย่างไปครับคอกมัน คอกไผคอกมันครับ นี่ก็จะเป็น คอกงัวแม่ม่านครับผมบ่เห็นครับมืดครับผม ครับ อาจจะสั่นๆนะครับผมมือใหม่หัดถ่ายครับ ครับอาบน้ำเสร็จมันก็จะย่างไปครับเพราะบ่มีไม้กันสั่นครับผม ก็สิย่างไปแล้วครับ นะครับมันร้อนครับมันเล่นน้ำครับ เล่นน้ำเปียกหมดเลยครับ เอาละครับย่างไปคอกมันแล้วครับ นี่ครับ มีคอกหนึ่ง คอกสองพู้นคอกสามครับไฟสีขาว นี่เราไล่คอกสองแล้ว เราจะมาปิดคอกสองกันครับพี่นี่ จะได้ไปเปิดคอกหนึ่งครับ ทำกันเลยครับ รอบ ตอน เปิดคอกหนึ่งครับ หลังจากที่เรา ทำการปิดคอกหนึ่งครับ ปิดคอกสองครับมาเปิดคอกหนึ่งครับงัวมันก็จะย่าง ออกไปครับพี่นี่เราก็ต้องไล่มันครับ งัวครับ งัวมันก็จะย่างออกไป พู้นล่ะครับย่างไปไฟขาวๆพู้นล่ะครับหม้องอาบน้ำงัวครับ ก็สินอนตากพัดลม แต่ว่าก็คลายร้อนครับต้องไล่ไปอาบน้ำครับ อ้อเหรอ อ้อเหรอเฮ ครับไปก็ไปแล้วครับ นอนก็นอนอยู่ครับ เพราะว่ามันอายุหลายปีแล้วครับมัน มึนมันหยาบครับผม ไล่บ่ค่อยไปแล้วครับ เอ้ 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 หลังจาก ที่เราทำการอาบน้ำออกมาครับมันก็จะมากินอาหารครับ รับประทานอาหาร คอกสองครับที่แล้วมาครับ อันนี้คอกหนึ่งครับผมกำลังจะไล่ไปไหมครับ คอกหนึ่งครับไล่คอกหนึ่งไปอาบ เดี๋ยวไปพ้อกันหม้องอาบเลยครับผม หลังจากที่ทำการ ไล่มันออกมาจากคอกนะครับ มาเบิดแล้วครับ เราก็ไล่มันไป แต่หม้อง ที่อาบน้ำ ว่าสิเปิดสปริงเกอร์สิคลายร้อนให้งัวครับ จำเป็นต้องอาบครับกลางคืนก็ต้องอาบก็เพราะว่า มันร้อนครับข้างใน มันเป็นสัตว์ เลือดอุ่นครับพวกนี้มันต้องอาบน้ำให้มันคลายร้อนให้มันตลอดครับ กลางวันก็ต้องอาบครับ ยืนอ้าปากพะวอแสวเลยครับร้อนหลาย นะครับ นะครับ ฮอดแล้วครับ หม่องอาบน้ำครับ คลายร้อนให้งัวเฮาครับ นะครับ ในเวลาน้ำก็จะเปิดอัตโนมัติครับ งัวยังเข้าบ่เบิดแล้วครับ น้ำเปิดแล้วครับ อัตโนมัติของมัน ลา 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 ก็จะทำการไล่มันครับ เสียง ลา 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 ไป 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 ครับ ได้เวลาก็ตัดครับ เปิดแล้วก็ตัดเองครับ หลังจากที่งัวเข้าเต็ม เราก็ต้องต้อนเข้าไปให้เบิด แล้วเราก็ต้องปิดประตูครับทีนี้ ปิดประตู ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เราจะมาเปิด เอางัวออกครับ นี่ครับ เข้าไปเต็มแล้วครับ หลังจากที่เปิดออกไปคอกหนึ่งครับ นี่คอกใหม่ครับ กำลังเข้ามาครับผม ครับ นี่แหละครับ ฟาร์มงัวอิสราเอลครับ หน้าร้อน กะดึกครับ ต้องอาบน้ำให้งัวตลอดครับผม ประมาณตี 3 แล้วครับ แล้วครับผม คันมักคลิปนี้ คันชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้ได้เด้อครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยูทูบบ่าวอุดรสายจวดครับผม สวัสดีครับ